คำเมื่อคำหลาย
คำเลย
มื้ออื่นก่อนจะให้บ่จิตเพิ่นไปซักยา
บ่ไป
ฮะแล้วว่าบ่ได้เจ็บแล้ว
ใช่ ถามว่าถามอะไรเพราะว่าบ่เจ็บเลย
อันนั้น
ยาแล้วเฮานี่ เจ็บกะ
อันนี้ก็
เฮากินเถอะกินยาไปก็เช่าเลย
อันเนาะ
ไปชักขืดชักยา
ว่าแต่เช้าเรื่อยอยู่ระวังได้เนาะ
มาเนี่ยใช่
ตกจังสืบจังนี่เนาะมีหยัง
ถึกใช่น่ะถึกใหม่นี่บ่
จักเพิ่นลงทางไหน
ตรงทางใดแม่
ข้างนี่บ่
นั่งแบบได้เนาะ
ไม่ก็ไม่นี่แหละอย่างนี้หยัง
เออ โอ้เจ็บเติบแล้วเนาะ
ตัวนี่แหละพันตัวกันเลย
คนบางคนมีชินมีอะไรนะ
บ่เจ็บรถแต่ว่าคนอ้วนแหละ แต่กระเป๋าตกนี่
ซ้ำกระเป๋าตกแต่พอแล้ว เจ็บอยู่เนาะมันก็สูงเติบได้นี่เนาะ เพื่อเสียนั่นเนาะ
ชุบจะได้เพียงของเขา
ยังเจ็บอยู่ทำไมวะเนาะพี่น้องโอ้ย
นั่นใช่
หูแบบนี้ก็พาไปซักตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละเนาะว่าแต่บ่ได้เจ็บ มันกลับมาเจ็บใหม่ติแม่ เจ็บแอวบ่
บ่นะเจ็บ
เจ็บสวง
จริงนี่ไหนนี่หนึ่งนะ
เดินบิดด่ะเดินลงบิดด่ะ
เจ็บบ่นี่บ่
กระดูกข้างหักป่ะ
กระดูกข้างหักบ่ไปกวดเบิ่งเนาะ
บ่ได้
มาเอากล้วยก่อนพี่น้องเพราะว่าเห็นมันสุกแล้วเนาะ ผ่าแบบนี้เลยเนาะ บักเอาแบบนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เข้ามายามใดก็มีแต่เห็นกล้วยสุกเนาะพี่น้อง ตัวมันเกี่ยว ปึ๊บ เสียงดังฟันยัง พี่น้อง ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นวอยวอยอยู่เนาะพี่น้องเนาะกะ อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อโดยก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะฝั่งไทยและต่างประเทศฝั่งลาวเฮาเนาะก็ยินดี เข้าสู่ช่องสาวมีนา Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดยมาพบอำพอกับสาวมีนาในมื้อนี้ก็ อยู่ไห่อยู่นาเนาะหลังจากที่ว่ามาหน้ามื้อนี้ว่าสิได้เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ได้เกี่ยวเนาะแต่พอเพิ่นเปลี่ยนมือเปลี่ยนวันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งใจว่าสิออกเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะพี่น้องแต่ก็แต่พอแล้วว่ามือใหม่เนาะ เมื่อวันพฤหัสเพิ่นว่าวันพฤหัสสิมานี่จังสิได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ โดย อันแหละมื้อนี้ก็ บ่จิตเพิ่นก็ออกไปเวียกไปงานคือเก่าเนาะพี่น้องทางสาวมีนาก็อยู่หน้ากับปู่กับย่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังสิ จังหน่อยก็สิได้เมื่อเนาะพี่น้องเมื่อนอนเฮือนอนซานเนาะถ้าบ่จิตเพิ่นมาแต่เวียกมาแต่งานเนาะพี่น้อง โดยไปพี่น้องนี่สิไปทักทายทางปู่แล้วก็ทางย่าเพิ่นมื้อนี้ก็มีมือกล่องมานำเนาะพี่น้อง มือกล่องของสาวมีนาเนาะพี่น้องเนาะโดยพี่น้องไป โดนต้องแอวมวยชุบน้ำมาชักนะ <laughs> เนี่ยจิซุปให้ดอกเนาะนึ่งข้าวเปล่าไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะข้าวสุกก็คือสิได้เมื่อนอนเฮือนนอนซ่านไปแล้วเนาะ ถ้าบ่จิตเปิ้นมาแต่เวียกแต่งานเนาะพี่น้อง โดย นั่นไผมาบัดนี้นะ แฟดบ่นี่เจ้าหั่นแหละสิบ่เลียวเบิ่งไผสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยไป เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเพิ่น ไปเลาะเบิงทงไห้ทงหน้าแล้วก็เบิงกล้วยในลานเนาะ โดยโอ้เก่งแท้เฮยนี่นะฮะ หน้าตาคือสาวมีนาอยู่บ่พี่น้อง <laughs> น้องสาวของสาวมีนาเองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นน้องสาวหลาเนาะ น้องชาย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่เนาะ คือบ่เคยเห็นน้องชายของสาวมีนาเพราะว่าเพิ่นอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ไทยเนาะ แต่ว่าน้องสาวเพิ่นก็ยังน้อยอายุ เท่าไหร่ล่ะ8 ปี แม่นบ่
โอ้ย
นั่นเนาะ
นึ่งได้เขา
หนึ่งแล้ว <laughs> แล้วว่าเป็นได้แม่
โอ้เป็นยังไงเลยเฮียนเลย เฮียนเนี่ยเป็นเลยเนาะนาง
มันใส่แม่เจ้านะ
มาแต่เอาง่ายงัวโอ้กินน้ำกินน้ำ
โดยโดย นึ่งข้าวชุกแล้วก็สิเมื่อเฮือนคือกันแหละนี่ก็ได้
เมื่อแต่เว้นแต่เวียง
สบายดีแม่ถ้าพอได้ซะ
สบายดี
ไม่อยู่ดอกแต่พอเนาะ
โอ้ไปเอางัว
เอางัว อยู่พุ่นบ่ เบิ่งไปเบิ่งมาเข้าเฮากับเนาะ
เกแล้วมันเหลือพระหัตถ์อย่างเกแหละ
<laughs> เอาเป็นหยังคือว่าบ่ได้ <coughs> โอ้ยน้องพี่น้องขออนุญาตนำเป็นหยังคือว่าบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้แม่เพราะหยังนะ
ยกเพิ่นว่า เพิ่นโคนเพิ่นเคนจัง
คุณโคน
หูจัง
ทางสาวมีนาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นถือเนาะแม่เนาะ
เขา
ในบ้านในเมืองเพิ่นถือก็เลยค่ะ
บ่ได้เกี่ยวมัน
บ่ได้เกี่ยวมื้อนี้มื้อวันหยังเกี่ยวข้าวแม่
ปัด
โอ้ยเห็นอยู่ว่าลูกไผออกแต่เช้าอยู่มื้อเช้านี้ว่าสิได้เกี่ยวข้าวอะ
เนาะเพิ่นหมู่บ่หมู่เว้านะ หมู่ว่ามันดีแต่ก็บ่เกี่ยว
ท ในดองเจ้าก็มาได้หมู่อันนั้นน่ะ
มาได้เหรอมาดา
เมื่อคืนนี่นะวานนี่นะ
มาชี้เถียวชื่อเนาะ
มาชีเดียวชื่อเรา
มาชี้เถียวชื่อนะไม่ต้องเกี่ยว
ตอนไปรับทำแม่เพิ่นเนาะพี่น้องก็บ่ได้ไปรับเราดอกเนาะมีแต่ว่า เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวแล้วว่าสิลงมื้ออื่นเพิ่นก็ว่าโอ๊ยไปเด้เพิ่นว่าอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แก่แม่เอ้ยซ้ำนี้แน่นี่เขียวซ้ำหน้าเฮาตัวโน้นนี่แหละ
ยังเพิ่งตื่นดอกจำ
ว่าเดือนหมดเดือนนี้เพิ่นว่าจึงได้เกี่ยวเพิ่นว่า เนาะ
เอาเกี่ยวด้านนี้กับพอดีเลยด้านนั้นเลยนะ
เพราะว่าตัวดำนั่นก็
เรื่องนั้นเด้เรื่องนั้นตัวนั้น
เรื่องเลยเนาะแม่เนาะ พอเราเป่งน้ำเลย
เป็นเลย
โอ้คิดว่าเราบ่เป่ง
เป็นก็ได้
บอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะบอกต่อพอแล้วว่า ลงอันนั้นแม่ว่ะ ลงเกาะไว้แม่ว่ะ
เพิ่นว่าโอ๊ยมันมองสั่งมันท่านได้แก่ว้า
<laughs> บัดนี้บัดมันเมิบลงติแม่
โอ้แก่ได้บัดนี้แต่ว่า ตัวนี้แก่บ่ได้เพิ่น
<laughs> ไว้ปันยัง ไว้ปันยังแล้วแม่เนาะ มันแดดเด้
มันเด็ก
มื้อนี้ก็แดดบนมือหมดเว้น
เอาแต่พี่นะเกี่ยวแต่พี่นะ
เกี่ยวแต่ไส แต่ข้าวหวานนี่บ่ข้าวงามนี่บ่
มันของงามเหรอ เกี่ยวแต่ของงามหย่อไป
<laughs> บ่ได้ตัดบ่แม่ปีนี้
ต้องเบิ่งนะ
เบิ่งสถานการณ์เนาะ
เบิ่งมันนะ มันไหนมันก็ตัด
แต่ว่าบอนโน่นนี่นะเกี่ยวกับในดอก2-3โพน บอนน้ำบ่ฮอดมันนี่เนาะแม่เนาะ
น้ำมันหอดบ่อน
มันบ่งามปานใดพี่น้อง ตัวน้ำฮอดนั่นแหละ ใช้น้ำจะเอาไปให้งัวหมดเลย บ่แม่
จูบไว้มันเอางัวมากินกินแบบน้องทราบอะไรชุม
กินแล้วบ่น้องสานะคือว่าบ่กินตะกี้นะ
กินชุมสองตัวตัวนั้นมันไปกินตัว
ขนาดน้ำให้หน้าก็ยังบ่กินงัวทำไมวะ
กินอยู่
เจ้ามันเป็นอะไร ไปเบิ่งน้องสาเคยเห็นอยู่บ่ล่ะฮะ ไปยังไหม ไปเบิ่งดูน้องสานะ
ลงอาบเด้อ
น้องทำไมมาลงอาบเด้อ
ลงอาบเด้อโตเด้อ
โอ้ สิพาน้องสาวเพิ่นเลาะไปเบิ่งปลาเนาะพี่น้อง ในน้องครั้งแรกของน้องสาวที่ได้มา มาหน้าของสาวมีนาเนาะพี่น้องเนาะ กะ มาเกี่ยวเข่าวซอยเนาะพี่น้องทางทาแม่เพิ่นก็มาเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อเช้านี้บ่จิตเพิ่นเมื่อส่งแล้วเนาะ เพราะว่าพุ่นวันประหัสพุ่นถ้าพอแล้วว่าสิเกี่ยวเข่าวเนาะ เพิ่นก็เลยได้มือเกี่ยวเข่าวพุ่นแหละบ่จิตเพิ่นสิไปหับเอาทาแม่แต่ว่าน้องสาวมานอนนำบ่จิต มานอนนำสาวมีนาก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> มานอนนำ เอื้อยกับอ้ายเนาะพี่น้องเนาะ สงสาร ทำแม่เรามา แต่พอเราไปเอางัวแล้วพี่น้องเนาะ ที่แรกนาท่าแม่แล้วก็ประมาณนี่แหละพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้สุกเนาะสำนี่แหละนาเรา หมดเดือนนี่แหละจังสิได้เกี่ยวท่าแม่เพิ่นก็ได้ นาสามีนาสุกมาแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ยังเหลือแต่โน่นนี่แหละ นาง เคยกินอยู่บ่มักซิดานะ เห็นอยู่บ่มักต้นมักซิดานะ เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่ เห็น ใช่เห็นว่าตัวฉุกมัน ไปเอาไปถ้าเห็นไป นี่ยังมาพี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เอาได้ละ อย่าขึ้นนะนี่มันสิตก ฮะ เอาบ่ฮอดบ่ โอ้ยพี่นาง พี่นางเพิ่นโทรมาแล้วพี่น้อง ใช่นะ ฮึบ ต้นมักซิดา มักซิดา ต้นมักซิดา ใช่ล่ะ โอ้ มักซิดาแล้วพี่น้อง หมักฝรั่ง สุกแล้วแล้วพี่น้อง เอา เฮ็ดอะไร ขอบใจ
ใจ
อ้าว นี่กินลายเด้ เอาบ่ตัวดิบนี่นะ ตัวเฮิมเนี่ยเอาบ่ ฮะ เอา กินลายเด้ โอ้ยพี่น้องลายดิ เอาไป โอ้ยยังไปน้องกู พาเลาะเบิ่งกล้วยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นนะ สองต้นบุญ ที่ว่าสามีนาถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ อันนี้ปีมันเนาะพี่น้อง ปีกล้วย เห็นแล้วว่าผักอีตูอีละ แกงใส่น้ำหกแซ่บปันยัง ผักอีตูเนาะพี่น้องหลายแห้งอะไรเด้ ผักอีตูธรรมชาติ แม่นเบิดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เด้ อยู่กันน้องเขา อบใส่ อันนั้น นี่มันหักเนาะพี่น้อง เด้ กล้วยหักเนาะ แม่กล้วยมันหัก ต้นหักแล้วเอาบ่ โอ้ยเหี่ยวมาแล้วเนาะพี่น้อง นี่ หักเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ดาจับกล้องให้เอ่ยดู บ่ได้เอาผ้า ไปเอาผ้าไว้ แล่นไปเอาผ้าไว้ล่ะ กล้วยมันนะเนาะพี่น้อง เบิ่งคือยังบ่ทันได้แก่ดอกนี่นะ นี่ ตัวนี้แก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันยังสิอ่อนๆ อยู่ แต่ว่ากล้วยปีนี้หลายหลายพี่น้อง หมากกล้วย ปีก็หลายนี่หักออก แต่ว่าแก่หลายอยู่แก่นะ อันนี้ก็แก่แล้ว อันนี้ก็ได้ ตัวยังบ่ทันได้บักเอา ดู เลาะมึงแถวนี้ดู อันนี้ก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแก่แล้วเห็นบ่ นี่เด้ สุกแล้วหมากเดียวแล้วเนาะพี่น้อง เฮิมเอา แต่บ่อยากงามปานใดตัวนี้นะ แต่พอแล้วบ่ได้เบิ่งฮอดกล้วยเนาะ มันทันได้เลาะเบิ่ง ตัวสุกคาต้นก็มีเนาะพี่น้อง กล้วย เห็นบ่ เห็นบ่ กล้วยสุกเนาะพี่น้อง นี่มาทางนี้นาง เออ นี่ล่ะเพิ่นเนาะพี่น้อง ฮะ กล้วยสุก เราบ่ได้ยินนักนะ อู้ เฮ้ย พระ <laughs> เราบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง <laughs> อย่าดอก เดี๋ยวเสียนั่นเอาเอง ไม่ละ เอิ้นถ้าพอเราบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง กล้วยสุกแล้วอะ จับกล้องให้เอื้อยด้วยล่ะ จับแบบนี้เด้อ นี่จับแบบนี้ ย่า ย่า นี่เอาแบบนี้ จะเป็นบ่ ปะไว้ก่อนนะ ปะไว้ก่อน มักสีดานะ ปะหันแหละ จับแบบนี้เด้อนี่ มือน่ะอย่าบังนี่ โอ้ย มือกล้องข่อยเนาะพี่น้อง โดยหันแหละ จับแบบนี้เด้อ นี่จับทางนี้ก็ได้ มือเจ้าอย่าห้ามจับทางนี้เด้อ ให้เห็นเอื้อยเด้อ ให้เห็นหัวเอื้อยเด้อ เห็นเด้อ มาพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บักเอากล้วยก่อนพี่น้อง เพราะว่าเห็นมันสุกแล้วเนาะ ผ่าแบบนี้เลยเนาะ <laughs> บักเอาแบบนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ เข้ามายามใดก็มีแต่เห็นกล้วยสุกเนาะพี่น้อง ตัวมันแก่ ปึ๊บ อ้าว <laughs> เสียงดังปานหยัง เอาก่อนเลยพี่น้อง ใช่นะ เห็นเอื่อยอยู่บ่นะ
เห็น
เดินทางนั้น กล้วยตัวนึงพี่น้อง ใช่ มาพี่ละ อยู่นั่นแหละ เห็นอยู่บ่ อ่า แก่แล้วตัวนี้เนาะพี่น้อง อ๋อมันก็บ่ได้ เนาะ นั่น เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ เอาบ่ได้มัน สุกแล้วเนาะพี่น้อง มันยังอ่อนอยู่ ไป สุกแต่ สองหมาก ไปค่ะ นี่เนาะพี่น้องถือได้บ่ ฮะ อย่าถือได้บ่ มาเอ้ยจับเอง ปึ๊บ มือกล้องเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> ไป ถือเอามากล้วย ถือได้บ่ เออแข็งแหงแท้ ไปทางนี้ เบิ่งด้านก่อนนะพี่น้อง ได้บ่ ตรีแล้วบ่ได้เอาเนาะพี่น้องมือใหม่ก่อน ไป ไปหันก่อน ไปหันละ ฮะ สุกแต่ทรงหมาก เบิ่งดูตัวนี้นะ คือเห็น แก่ สุกแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหนองเนาะพี่น้อง ปล่อยปลา หลายอยู่ปีนี้ก็ได้ เนี่ยมะขามเนาะ กินมะขามเนี่ย มื้ออื่นก่อนสิเห็นมะขามเนาะพี่น้อง ใหม่พอดีงามเลยอันนี้นะ เนี่ย ดูสาวมีนาสิเอานั่นก่อนเห็ดไม้ขลามก่อนเนาะพี่น้อง ไอ้ละจับดู เอาไม่เห็นมะขามก่อน บ่ฮู้มันได้หรือบ่ ไปกินมาขนาด มื้ออื่นสิซื้อนั่น ไป มาเอาแบบนี้เนาะ มันจะเป็นอันนั้นอยู่บ่หนัง เนาะ เป็นป่องอยู่บ่ อ่ะ จับด้วยนะ จับแบบนี้ จะเป็นบ่ จับให้เอื่อยเด้อ โดยหันแหละ มือจะบังนะ หัวเจ้าเอา เนาะ สั่งเป็น มันสิเป็น บังเนาะ โอ้เนาะ น้อยๆอยู่ เป็นบักขลามพี่น้อง มันน้อยๆอยู่เนาะ ไปครับ เมื่อไป ได้แล้ว เห็นบักขลามเนาะพี่น้อง ได้บ่ ฮะ อึ๊บ ไป บัดนี้ ย่าง ใส่มะกล้วยจ้ะนะ ไป เอาเด้อมะกล้วย ถือเอาเด้อมะกล้วยเด้อ เอ้ย ถือไม้เลย ปึ๊บ โอ้ย ใส่ข้าวพี่น้อง แล้วก็จี มะขลามบ้านเฮา อีหนึ่งก็ตามมา แต่ว่ามีข้าวก่ำนะ แซ่บอยู่ดอกพี่น้อง มื้ออื่นก็สิซื้อข้าวก่ำมา ข้าวดำ ข้าวก่ำ <laughs> แต่แม่เราเมื่อย หนักเฮยอยู่แล้วพี่น้อง ไปวันนี้เลยนะพี่น้อง งัวถ้าแม่ก็คิดว่าคลอดลูกใช่แล้ว ไม่ได้กินน่องมัน ค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาสุกก่อน เห็นมันสุดช่องหมากละ ฮะ กล้วยตัวนั้นนะเด้ค่ะ กล้วยตัวนั้นเด้ค่ะ บ่ได้เอาเลย
ทุกคนเคย
เฮ็ดได้บ่มะขลามนะ
ได้แล้วก็มีหู
ได้เนี่ยสิเป็นหยังคันเป็นหู
ยันบ่มีหูน้อยหั่นนะ
หูน้อยก็ได้ ได้เนาะ
ได้บ่แม่
ทางปลายมันหูใหญ่บ่
น้อยเด้อค่ะ สัมโปมือน้อยนี่
คือไม้ฟ้อนนะเพิ่น มันโอ้ยน้อยซะบ่เป็น
น้อยเด้ อุตส่าห์บักมา
น้อย
ขี้อูระวังเด้อจะได้เป็นทอแม่ได้จะได้
ปากอยู่
ยังเจ็บอยู่บ่นะ
ไปพาให้ลูกไปพาไปชักยาบ่
บ่
เออ ไปรอบมืออื่นนะให้บ่จิตเพิ่นพาไป
บ่ได้ไปนะ
หันเนาะ
กินหืดกินยาไปเนี่ย
หัน
บ่แห้งดอกเพราะว่าก็บาดเฮาว่าให้ไปชักยาเพราะว่าบ่แห้ง
เนาะ
กินยาพารา
เจ็บติยาพาราได้มีอยู่บ่
มีอยู่
พ่อได้สาวบ่ได้เป็นหยังว่าเจ้านะ
ฮะ
เจ้านะ
บ่เป็นหยังเนาะเมื่อยเฮ็ดเวียกนี่แหละ
เฮ็ดหลายเฮ็ดเวียกก็ได้ พักน้ำแน่เมื่อยก็ได้
ยังบ่แล้วสิได้ยังมือยังบ่แล้ว
หันลืมสบายดีอยู่บัดนี้ ปะ
สบาย
ลืมบอกจะสบายดีอยู่
สบายดีอยู่
เออ ใส่สบายดี สบายดี
สบายดี
ไม่ลาแล้ว
สบาย
สบายดีซะ
แล้วนาง
ลืมสบายดีแล้ว
สบายดีสบายยาแล้ว
มื้ออื่นก่อนจิชวนบ่จิตเพิ่นให้ไปซักยา เจ็บก็ได้
ไปยัง
เจ็บคือ พ่อเฒ่าสุนทรนี่
บ่เจ็บไปได้แล้วว่าจังว่าบ่อยากไป
เห็นบ่พ่อเฒ่าสุนทรเนี่ยเราก็ตกอูได้นะพ่อ
ฮะ
พ่อเฒ่าสุนทรน่ะ
เราตกหัด
ตกอูนี่แหละนี่ อูต่ำๆอยู่แล้วตกใส่แปะ
โอ้ยมันเราอยากตายซะก่อนนี่
นั่นแหละ
เราบัดเนาะคนเฒ่าเลยเนาะ
นี่ก็ชมลูกชมนางวะ
แม่นั่นแหละเฒ่าแก่
ชมกำลังสิ
อืม
ชุกแล้วเขา
จุกยังกำลังขึ้นนั่นกล้วยเขาก็ได้
กันเมื่อจะเว้นคำเมื่อคำหลาย
คำเลย
มื้ออื่นก่อนจะให้บ่จิตเพิ่นไปซักยา
บ่ไป
ฮะเราว่าบ่ได้เจ็บเดียว
ถามเราเพราะว่าบ่เจ็บเลย
อันนั้น
ยาแล้วเฮานี่เจ็บกะเอากินเถิดกินยาไปก็เช่าเลย
อันเนาะ
ไปซักเถิด
ว่าแต่เช้าเรื่อยอยู่ระวังได้เนาะ
มาเนี่ย
ตกจังถึกจังนี่เนาะมีหยัง
ถึกใช่น่ะถึกใหม่นี่บ่
จักกันลงทางไหน
ตรงทางใดแม่
ข้างนี่บ่
นั่งแบบได้เนาะ
ไม่นี่แหละนี่หยัง
เออ โอ้เจ็บเติบแล้วเนาะ
โตนี่แหละพันโตกัน
คนบางคนมีชินมีอะไรนะ
บ่เจ็บรถแต่ว่าคนอ้วนแหละ แต่กระเป๋าตกนี่
ช่างกระเป๋าตกแต่พอแล้วอะ เจ็บอยู่เนาะมันก็สูงเติบได้นี่เนาะเพื่อเสียนั่นเนาะ
เพียงของเขา
ยังเจ็บอยู่ทำแม่วะเนาะพี่น้องโอ้ย หูแบบนี้ก็พาไปซักตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละเนาะว่าแต่บ่ได้เจ็บ มันกลับมาเจ็บใหม่ติแม่ เจ็บแอวบ่
บ่นะเจ็บ
เจ็บสวง
ตีนี่ไหนนิดหนึ่งนะ
เดินบิดนะเดินลงบิดนะ
เจ็บบ่นี่บ่
กระดูกข้างหักบ่
กระดูกข้างหักบ่ไปกวดเบิ่งเนาะ
บ่ได้
จัดเขาแย่เขาขี่ว่ะ
<laughs> แย่ยัง
ขี่ดีแล้ว
เขาสิแย่ยังน่ะเนาะเขาบ่ได้เป็นไข้เขาไปกวดซื่อๆนะ
นี่เนี่ย มันหลับเลยแล้ว
แล้วเขาบ่ได้กวดแบบข้างในผู้ใดแม่เขากวดข้างนอกนี่ได้
บ่ได้บ่ได้
เขามีเครื่องมันในเนาะไปสิไปแย่ก้นแย่กิน
ไป
สิว่า สิเจ็บว่าสิว่าเจ็บจ้ะ
เนาะ
ยา
เออเจ็บก็ว่าเจ็บเนาะพาลูกพาเต้าไปเลยแหละเนาะ เจ็บเลยค่ะเฮ็ดอะไรให้บ่จิตเพิ่นมาก่อน
ช่วยมือเนี่ยยังว่าเจ็บ ตีนี่ไหนนิดนึงเจ็บว่ะ
อ่าน อ่าน
กินนี่เรื่องยาเบิดบ่
ยัง
ยาปลา
เดี๋ยวพนามีอยู่ติ
ยาแก้ปวดได้ยาปลา
เจ็บปวดแล้วนะกินแล้ว
กินได้วัน
โอ้กล้วยยามนี่มันจะแบบนี้เนาะลักซุกเกยเข้าไป
อืม
กินน้ำบ่ทันบ่ไหว
เล็บมาเกี่ยวข้าวได้มื้อนี้ <laughs> คือบ่ได้เกี่ยวเนี่ย
ว่าเรายังสองมื้อสามมื้อมื้อวันจันทร์
ยังสองมือเด้ สองมือ
มื้อวันอังคาร
อีกสองมื้อติ
อีกมืออื่นมือฮื้อมือนั่นก็แม่นอยู่วันพุธ
อยู่ตั้งแต่มื้อวันพุธซื่อๆเลย มื้อวันพัดก็ได้เกี่ยวแหละ
พุธพฤหัส
ห่านเนาะ ว่าบ่ได้เกี่ยวเพราะเป็นวันยังมื้อนี้นะ
เขาชอนเขาเกี่ยวบ่ว่าคือเห็นงงๆอยู่ให้หน้า
เกี่ยวได้เพิ่นน่ะ
จันพอเขาเจ้าแหกไว้น่ะนะ
ยันพ่อเราเกลียดให้ไว้แต่เมื่อนั้นพุ่น
ห่านเนาะ เขาบ่ได้แหกไว้
ตัว
เฮา
ติ
มันเป็นแหกเสียตอน
บ่ได้แหกเด้อเฮาบ่ได้แหก
ลูกบอกอยู่ว่าแหกไว้โลดมันจึงสบายว่ะ
บ่ได้แหกเนาะแต่ว่าเบิ่ง คือมืดฟ้ามืดฝนแน่ว่าเนาะ
คือมันผ่านผลนี่เด้
ฝนคือจะตกจะเต๊กไหนเลย
คือว่า
ก็จะบ่แห้ง
อ่านเนาะ เอาโอเคโอเค
เอาอดเอา บ่นั่นหรอก
ผู้ใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยพี่แต่เมื่ออีกบ่พี่แต่เมื่ออีกสั่งเด้
เกี่ยวจักสองสามมื้อก็
โจะแล้วติ
ได้ลงหน้านั่นแหละ
อ่านชุกพร้อมกันบ่น่ะ
ถามมัน เขามีขอนจักดอกแดงในบ่ซะ
เรื่องเลยเด้ว่าเรื่อง
น้าข่อยแดงอยู่บ่ซะ
ทำยาแล้วติ
พอดีเลยล่ะ
พอดีได้เขาเกี่ยวนี่ได้
พอดีหน้านี่แล้ว
พอดีแล้วหน้านี่ก็ลงไปหน้าคุณดิ
ลงไป
พอดีเลย
ฮุบขึ้นหน้านั่นแหละฮุบเขาไว้เสียแล้วก็เห็นมานี่บุกหน้านี่ก็แล้วเลยป่ะ
อืม
เอาลูกไปไหนเนาะ
มีแต่ถาว่าปั้นเท่านั้นแหละ
เอาปั่นเขาติทางก็ยังยากเนี่ยเขาเอ้ย
ลดน้ำแล้วก็ปั้น
ทางยังยากแน่ว่ะ
โอ้ยใครกับเขาเกี่ยวเขาหลายเลยกับเขากับแป้งเลย
โอ้ยที่แต่บ่นั่นฉันก็ไปยิง
เขาสิมาทางไหนพอ
ฮะ
มาทางไหนน่ะ
เอาพี่แล้วคุณ
เนี่ย เนาะ ผู้เขาเลาะบัดทิพนี่
บ่
ทมก่อน
ลบไปลบมานะมันทิพย์
ที่แต่เขาเกี่ยวบ่ทันอีก
อืม
โอ้ย
โอเคโอเคทางลูกสิเมื่อก่อนบัดนี้ก็เบิ่งเขาก่อน
ไปช่วยเขาช่วยน้ำ
เบิ่งนี่แม่เขาน่ะช่วยชุกบ่
เอา
ทุกเรื่องกินตรวจอยู่อายเขาตรวจอยู่
อายุติโอเคสบายดีพอ
สบายดี
แม่คำ
โดยสบายดีแม่
สบายดี
สบายดี
มื้ออื่นเพิ่นได้พาบ่จิตเพิ่นไปหาหมอ เจ็บกุโกะอยู่เพิ่นก็เลยน้องพี่น้องตกต่อตกเตียงตก อีหล่าได้ค่ะ
สบายดี
โดยมีกล้วยได้เพิ่นนี่เด้ เลาะเบิ่งกล้วยวะ ค่ำมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิ เดินทางเมื่อบัดนี้ก็ เข้าน้ำสุก ไปใช้นะช่วยเข่าบ่ กินน้ำ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทาง น้องมีนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทางน้องมีนาเองก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะพบพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อทางน้องมีนาขอกราบสบายดีพี่น้อง บ๊ายบายพบพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ